OPPO Reno 11 F 5G นะครับวางจำหน่ายแล้วถ่ายภาพสวยทุกระยะสนุกทุกโมเมนต์เริ่มต้นเพียงแค่1 10, 9 9 0บาทเท่านั้นครับสวัสดีครับกับมาร์ตดข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าเนรราแปนใกาซาสิมัทีใน,ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด s ับสไคร b ์ช่องของเราด้วยนะครับผพ้ใจแพ้ข่าวสารที่มาเตใแบบนี้เป็นประจำทุกวันวันจำหน่ายนะครับย่งเป็นทางการแล้วสำหรับโทรศัพท์มือถือแบรนด์ oppo ในเรื่องของ reno 11f 5g สมาร์ทโฟนนะครับที่ในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับแล้วก็ให้คุณภาพภาพที่ดีนะครับไม่ว่าเราจะถ่ายในระยะไหนเนาะราคาเนี่ยอยู่ที่1 9 9 0บาทนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับูจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพในทุกระยะายเดี๋ยวเรามาดูเรื่องกล้องแต่ก่อนจะไปเรื่องกล้องนะครับเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยบางเพียงแค่7.54ม mm ิลลิเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักเพียงแค่178กรัมเท่านั้นฝาหลังดีไซน์ก็ดูแปลกตาดีนะครับเป็นลายแบบปุ๊บปวุ๊บว่าเหมือนคลื่นน้ำอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ออเขาเรียกว่าสีน้ำทะเลนะครับที่มีมาให้ให้ใหเลือกก็คือ Ocean b l u e นะครับสีฟ้าเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของเขานะครับนอกจากนี้ก็จะมีสีเขียวนะครับเรียกว่าเขียวนําโชคอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ม่วงนําเทรนด์นะครับแหมตั้งชื่อนะครับในส่วนของ Oppo Reno 11F 5G เป็นสมาร,ร์ทโฟนที่ถ่ายทุกระยะนะครับตัวนี้เนี่ยมาดูในเรื่องของผมพยายามหาเรื่องหากล้องให้ดูก่อนนะหน้าจอ6.7นิ้วนะครับ แล้วก็นเนื้อของเร็ r สุด120เฮิรต์กันนะ,กน,นะครับฝุน่น IP65 นะครับมีลิงก์บูทนู่นนี่นั่นนะครับแบตเตอรี่5,000มิลลิแอมป์ชัตเตอร์67วัตต์อันนี้ดีโอเคแล้แล้วก็เสียงฟังชัดขึ้น300%นะครับมีเคลียร์วอยด์นะอัลตร้าวอลลุ่มนะแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาก็จุใจนะครับให้แลมมา8ยิปลอม256นะครับอันใบอ่านมากล้องทูระยะยังไม่พูดถึงสเปคกล้องกันเลยนะครับ <c oughs> นะเดี๋ยวผมไปส่องแป๊บ มาแล้วครับกล้องหลักนะครับถ่ายภาพอยู่ที่64ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ถึง112องศานะครับแล้วก็มีกล้องมาโคร2ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องเซลฟี่ส2ล้านพิกเซลครับก็ประมาณนั้นนะครับในส่วนของกล้องที่มีมาให้ตัวน,นี้ก็จะมีถ่ายภาพมุมกว้างมงางมีมาคโครมีใกล้มีเลนเทเลนะครับมีหลายเลนแหละวิดีโอ 4K ก็ทำได้นะครับในระดับ SD ด้วยก็ถือว่า โอเคนะครับเป็นมือถือที่ใช้งานได้แบบจะใช้อะไรก็ใช้ได้ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่ามีวางจำหน่ายแล้วลองไปเล่นดูก่อนในเรื่องของดีไซน์ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าในช้อปปีดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย,เ,ลยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code คท้ที่เราโชว์ไว้ ที่บริเวด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะและทั้งหมดนี้แหะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานํามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด u u s c r i b e เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆและคอนเทิต์ของเราต่อไปนะครับช่องของเรามี Facebook Fan Page แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย